เออสวัสดีครับ และนี่คือรายการ ซี จี อาร์ Zero Games Review ครับ วันนี้อยู่ในโหมดเกมออนไลน์อะไรนะครับเนี่ยครับ ไม่ต้องเล่นออฟไลน์ครับ เล่นออนไลน์บ้างดีกว่าครับ เล่นคนเดียวน่ากลัวเดี๋ยวมันคลิป Minecraft นะครับ เสียงครับไม่กล้าเล่นอีกเลยนะครับ แต่เดี๋ยวคงไปรีวิวใหม่ครับ แต่ตอนนี้มาคอนแทคด้วย เอส ดี Gundam กันนะครับ ซึ่งมาเซิร์ฟไทยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้สมัครเรียบร้อยทำการเล่นมาเล็กน้อยครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ยศเท่าไหร่ครับ แล้วก็จะมาเล่นกันนะครับเรามาเล่นด้วยกันเลยครับ ทันครับ อ่าไม่มีใครรู้นะครับ เพราะไม่มีใครเห็นผมเก่งนะครับ อัพโหลดนะครับ โอ้ ครับ เกมนี้มีสิ่งที่ดีอยู่ครับสำหรับผมคิดนะครับ เกมนี้มีจุดดีอยู่ที่เวลารอโหลดเกมนะครับ มีแป้นให้คุยด้วยครับ คุยเพลินดีครับ สามารถเวลาเน็ตคนอื่นกากนะครับ เราก็สามารถบอกได้ว่า เฮ้ย เน็ตนั่นกากว่ะ โอ้โห เกมอื่นนี่ทำไม่ได้นะครับ เกมนี้เนี่ย เออ ส่วนใหญ่ของจะเป็นเวลานะครับ แล้วก็จะเป็นแคสครับ แต่นั้นไม่แนะนำให้เติมนะครับ ถ้าอยากเทพจริงสุ่มมาด้วยครับ แล้วก็มาเล่น mission mode ครับ นี่ครับ บีแรงครับ สุ่มแทบตายครับ ได้บีแรงครับ สุดยอดครับ ครับ ไม่ต้องชมไม่ได้ครับ ไม่ต้องชมนะครับ โอเคครับ โอ้นะครับ ปั๊มเวลเลยครับ เราเราต้องไปดู quest กันครับ ซึ่ง quest สามารถดูตรงนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่รถนี้นะครับ พี วี สอง ครับ สุดยอดใช่ไหมครับ เอ่อ ไม่ต้องชมก็ได้ครับ เอ่อ เป็น mission นะครับ เอ่อ เชื่อมต่อกับ เอ่อ ไปยัง อะไรนะครับ Trying Server ปฏิบัติหน้าที่ very easy อ่า อะไรนะครับ เอ่อ แล้วก็ Trying Server โอ้ ถูกแล้วเนี่ยครับ ออกมาทำไมเนี่ยครับ แล้วก็ เออ เกมนี้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ก็ต้องศึกษาหน่อยครับ บริการที่รีง่าย เอ่อ โปเตโต้กันดั้มโอ้ อ่านไม่ค่อยออกแล้วเนี่ยครับ เนี่ย โปเตโต้กันดั้ม โอ้ โปเตโต้กันดั้มก่อนเนี่ยครับ เอ๊ะ เขาบอกว่า easy ครับ อ้าว เออ เริ่มพอดีเลยแล้วกันครับ อ่า โปเตโต้กันดั้มนะครับ โอ้ เอ็ดกายครับ อ่า เข้ามาแล้วครับ ถือว่าไม่ใช่โปเตโต้กันดั้มแล้ว โอเคครับ ไม่ใช่โปเตโต้ โอ้ ผมก็ค่อยไม่ค่อยดู mission เป็นสักเท่าไหร่ครับ โอ้ โปเตโต้กันถูกแล้ว โปเตโต้กันดั้มนะ เอาโหลด ครับ อยู่ดีตัวผมเป็นอะไรไม่รู้เน็ตกากนะพอดีครับ เขาบอกกากพอรอครับ นี่ครับที่ผมบอกสามารถคุยกันได้ครับ เนี่ยทำตัวเกรียนๆไปครับ ถามว่าผมทำทำไมครับ ผมรอครับเห็นไหมครับกำอะไรครับ ผมอยากรู้ครับ คำขี้หรือเปล่าครับ โอ้ ไม่รู้นะครับ โอเคครับ คุยทำไมอ่ะ โอ้โห คุณชามาเกณฑ์กันได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห ข้อเสียอยู่ที่ครับ ชอบเกณฑ์กันแบบไม่ไม่ตอบ ครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้นะครับ ตรงนี้เป็นทำไมนะครับ escape นะครับ เอาเลยครับ ข้อมูลตาเฉยนะครับ อะไรนะครับ ผมไม่ว่าอะไรคุณกลับมาได้ครับ ครับ เริ่มครับ space bar เพื่อกระโดดนะครับ หลักๆเลยครับ ดูน้องเจ็ดเทพแปด เอาดีครับ แปด ไปนี่ครับ โอ้ยยิงโอ้โหไข่ฟันไข่ฟันเลยอาร์ต อาร์ตโอ้โห โอ้โหเอ้ยจำไว้สิโอ้กากกากครับกากโอ้กากยิงใส่ ว้า เกมนี้นะว่าสนุกมากเหมือนจริงๆครับ แต่กันดั้มตัวเล็กมาหน่อยครับ ซึ่งวันนี้ก็มีแข่งแล้วครับ ซึ่งการแข่งครั้งนี้ครับเอ่อเป็นทีมนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยทราบข่าวพอดีทราบมาจากเพื่อนนะครับ แต่พอดีเอ่อพอดีผลกากครับเลยไม่อาจไปแข่งได้นะครับ ซึ่งคนมาเล่นครั้งนี้นะครับ แล้วอาจจะคิดว่าไหนล่ะ skill ใช่ครับคุณไม่มี skill หรอกครับคุณต้องเก็บเลเวลหุ่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วบางคนอาจจะมาเพื่อเล่น พี วี พี นะครับแต่เสียใจด้วยครับคุณก็ต้องไปเก็บเลเวลให้ก่อนนะครับเก็บไปเลื่อนยศนะครับ ซึ่งผมอีกยศเดียวก็จะสามารถลง พี วี พี ได้แล้วนะครับ ซึ่งนี่เล่นมาสิบปีสิบชาติแล้วนะครับเลเวลก็ยัง อ่อนเท่าเดิมครับเพื่อนหาว่ากากนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เราถึง ถึงเทพครับ นี่คือท่าไปตายครับยิงตูมหมูล็อกเลยล็อกตูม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 โอ้โหโอ้โหสวยมากโอ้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 มันก็คือเอาท่าหลักๆมายิงอะแล้วมันดูเป็นยังไงเป็นท่าไม่ตายนะครับ มันกระตึงเดียวเองครับ โอ้โห หนีครับหนี คือมากูตายแน่ อันนี้คือคนอื่นกำลังคือท่าไม่ตายครับจะเห็นบอสทำหน้าเหี้ยๆอย่างเงี้ยตัวสั่นๆหน่อยครับอยู่ดีก็มีแสงออกมาครับ คนบ้านะครับระเบิดแล้วครับเป็นโกโก้คันครับ เกือบตายตามครับ